ไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะเห็น แต่ฉันก็รู้ว่าที่เธอทำเกือบจะทำให้คนเป็นบ้า กี่ครั้งที่ต้องทนมามันเหนื่อยขนาดไหน
โอ้สวยค่ะ
กี่ครั้งที่ต้องจำทน
ของโรงเรียนเหรอคะ
เหตุผลที่ต้องทนไป
200
ก็รักเธอ
เอาเลยค่ะ
จากหัวใจใจจะแกล้งทำ ตอบฉัน
นางแบบนางแบบ ดากำลังถ่ายนางแบบอยู่
ว่าฉันไม่ดีตรงไหน ตอบฉัน
สวยงามค่ะนางแบบก็สวย อันนี้คุณยายไหน
ว่าฉันไม่ดียังไง
สวยนะ
ที่เธอมาทำให้ฉันเจ็บแสบลึกเกินทนเก็บใจไว้
ถึงเท่าไหร่นะคะ200 เหรอคะ
และเธอมาจากมาทิ้งกันไปจะช้ำเชียนตายจะช้ำเกินใจเธออดทน
อันนี้ข้างหลังก็มีนะคะอย่าลืม
ไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรอย่างนั้นฉันคงไม่
ไหนก็เท่าไหร่คะ 500 เหรอ
แม่ดาใส่ได้เลยนะเนี่ย
ว่า
อ๋อดามีแล้วค่ะวันนั้นดาไปซื้อที่
คงต้องลาและพอเท่านี้
นู่น
เนี่ยสวย
โอ้แม่เล็กฟ้าเลยนะ
ไม่มีถ้อยคำอะไรที่เธอเห็นมันว่าดี
เดี๋ยวลองก่อน
เอาเลือกกันเลยค่ะชุดยาวเท่าไหร่คะ
ก็จบเท่านี้
ชุดยาวเท่าไหร่คะ
แค่จากเท่านั้น
ชุดยาวเท่าไหร่นะ
650
650ไม่แพงเนาะ
แต่ฉันก็รู้
นี่ชุดยาว 650 เอง
ว่าที่เธอทำจะทำให้คนเป็นบ้า
ชุดยาว 650
กี่ครั้งที่ต้องทนมามันเหนื่อยขนาดไหน
อันนี้ 300
กี่ครั้งที่ต้องจำ
โอ้สีนี้ก็สวยอ่ะ
ทน เหตุผลที่ต้องทนไป ก็รักเธอจากหัวใจใจจะแกล้งทำ
ยาวก็มียาว 650 เองโอ้สีเขียวนี่สวยค่ะ
ตอบฉัน
เนี่ย600เองด้วย
ที ว่าฉันไม่ดีตรงไหน
ชุดยาวค่ะถูกมากเลย
ตอบฉัน
ถูกมากเลย สีแดงนี่ก็สวยค่ะ สีแดงนี่เท่าไหร่คะ
เธอมาทำให้ฉันเจ็บแสบลึกเกินทนเก็บใจไว้
บุญญพรเอาเลย นี่ค่ะ 650 ค่ะ ถือไว้ก่อน
แต่เธอมาจากมาทิ้งกันไป
หยิบเลยหยิบเลยอย่างละตัว
จะช้ำเจียนตาย จะช้ำเกินใจจะอดทน
<laughs> สวยค่ะสวย อ๋อนั่น350เหรอคะ สนใจไหมคะ สวยมากนะคะแม่ นี่สีนี้ก็สวย เราใส่ไม่ได้อ่ะอยากได้อ่ะ อยากได้อ่ะ โอ้สวยอ่ะอันเนี้ย เอาเลยค่ะ สวย600เอง สีสวยด้วยรีบหยิบเลยเดี๋ยวหมดค่ะ ไม่พอแม่น้องนันหรอกอย่างเงี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก เดี๋ยวต้องถามเขาค่ะ อันนี้เท่าไหร่อะบุญอ๋อเมื่อกี้650ใช่ไหม ฟ้าไว้ก่อนนะ เจอไหนฟ้าไว้ ฮะ
มันใหญ่
ตัวใหญ่เหรอ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่พอดีพอดีค่ะเขาไม่ใส่ตัวฟิตเขาใส่พอดีค่ะ ขนาดแม่นี่แหละสวยโอ้เอาเลย แม่ใส่ได้ ต่อเขาหน่อยต่อเขาหน่อย แต่ก็ช่วยเขาถ้าก็ช่วยเขาเนี่ยอันนี้300อันนี้600เองไม่แพงนะ ไหนมาหมดแล้วนี่สีขาวค่ะ สีขาว650ชุดยาวหรือชุดเดียวค่ะ อยากได้สีเขียวเอาไปแล้ว สีเขียวสวยมาก สีแดงก็สวยค่ะ ขาวก็สวยนะ ขาวอันนี้สำหรับสาวบริสุทธิ์เรามันหมดสิทธิ์แล้ว แหมยังกระแจกฟรี เอาเลยอันนี้สวยมาก อยากจะได้จะตายเราใส่ไม่ได้แม่เอาตัวไหนดีคะแม่ เอาแม่ไปเลือกเลยค่ะ
ชอบตัวนี้แต่ตัวมันเล็ก
พรุ่งนี้มีไหมลูก พรุ่งนี้มีไหมของหนูป่ะร้านหนูป่ะพรุ่งนี้มีไหมคะพรุ่งนี้แม่มีไหมเอามาเยอะๆนะลูกนะ แม่เอาสีไหนคะเอาไหม
แต่มันเล็ก
แม่ต้องเอาสีนั่นสีเหลืองสีเขียวนั่นน่ะ ไม่ชอบใช่ไหมคะ
ไหนข้างหน้า
แต่พรุ่งนี้มีมาอีกค่ะ อันนี้ใส่ได้ นะ เขาเป็นอย่างนี้เขา เสื้อแบบนี้เขาจะเป็นทั้งหน้าหลังเหมือนกันค่ะ
หน้าหลังเหมือนกัน
นี่มีคนบอกอยากได้สีเขียวนะในนี้คอมเมนต์มา
นี่เอาแล้วค่ะ
เอาแล้วบอกแล้วให้หยิบเลย
สวย
อยากได้ชมพูวางนี่หายนะจ๊ะ
วางหาย
วางหายค่ะ
สีแดงแม่ปูนก็เอาแล้ว
ก็เข้ามาก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังมีอีกไม่เป็นไรช่วยกัน
ช่วยกันก่อน
ถ้าเขาชอบไปก็ซื้อไปถ้าไม่ข้างหน้าก็ยังมีอยู่
มาถึงเต็มร้านเลยอ่ะกระจายรายได้
ไปดูข้างหน้าอีกไปดูข้างหน้าไปนี่พาแม่เข้าไปดูหน่อย
อันนี้ทอมือเหรอแม่ไม่อันนี้ทอเครื่อง
แม่ ไหนร้านไหน
แล้วทอมืออันนี้เหรอ
จ่ายทางไหนลูกจ่ายทางไหน จ่ายทางไหนใครเป็นคนเก็บเงิน ใครเป็นคนขายหนูเหรอ เอามาจ่ายกับน้องเด็กคนนี้นะคะ นี่มาจ่ายกับคนนี้นะ คุณยายเอาไหนคะ
เขาไม่ดอกไม้แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะคองโสดวางเศร้าให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านะ
สวัสดีค่ะ
วันเดียวก็แก่ดมยาน มันเหลือขึ้นคานเคยพา ใครจะมาเมียมองแล้วไม่ตาในวัยชราหย่อนยาน
สีแดงอยากได้ 600เองค่ะถูกมาก
แต่งงานเถิดน้อง ยังพอจะมองค่า
พาไปดูอีกร้านยังมีอีก
เดี๋ยวตายไปยกมาบ้านไม่สงสาร
แม่เดินไปก่อนนะ
อดขึ้นสวรรค์เลยน้อง
อันนี้เขาโรงเรียนหรือเปล่าลูก
ทำไมน้องไม่
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
หรือน้องต้องคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาแต่งงานกัน มาแต่งงานเถอะน้อง อย่ามัวแต่มองทางผ่านเดี๋ยวตายไปยกมาบ้านไม่สงสารอดขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ มือกีตาร์ของพี่หุ่นดีพอมาเถอะน้องมาแต่งงานกัน คนงามที่ตามเขาจองน้องเอา ดังเงาก็เคยปกป้องพ้องพายเดินตามเจ้าหันมาขับยิ้มให้ ดวงใจพี่ดังโดนมีดจีเพื่อนตาคมเจ้าคมมันดังคมมี สบตามันดังภาพติดฟางเตือนแก้มแดงมันดังน้องแอนดอกเพื่อน บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใด ว่าโอ้นวลน้อง จะขอจองตัวเจ้า อยากเป็น เยาได้ลืม จะส่งน้องถึงเลือดก็ควรจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมเจ้าคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่วาสนาของพี่ คนดีก็คงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน ที่จอดมันคนจอดจากผ่านมา นางเบาก็เคยนงเยาคุ้มค่า การดาพี่นี่เข้ามาอยู่ด้วย โอ้นวลน้อง จะขอจองตัวเจ้า
ได้กี่ผืนคะ
อยากเป็นแฟนน้องเยา
ผืนหนึ่งสวยสวย
ได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเลือดก็ควรจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจ
สองผืน อีกร้านหนึ่งยังมีนะอีกร้านหนึ่ง
น้องค ไม่มี เวรกรรมจะคงไม่ทำให้เกิด
ช่วยชาวบ้านซื้อค่ะ
เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักที คุณพาแม่วาสนาของพี่ คนนี้น้องคงจะมีเสน่หา คนเคียงก็คงจะควงน้องก่อน
เอาไม่มีถุงเหรอ
ที่จอดมันคนจอดจัดผ่านมา หนักเบาก็เชิญลงเยาคุ้มค่า การดาพี่นี่เข้ามาอยู่ด้วย
สวยสวย ใส่ได้สบายค่ะ สวยมาก ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไม่มีถุงใส่ด้วย
600เองเอาไปวางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูอีกร้านนึงก็มี
ตัวใหญ่อะบานเย็น
ตัวใหญ่แม่ ใส่ไม่ได้ เขาเยอะแล้ว เดี๋ยวไปดูต่อไปค่ะเดี๋ยวเดินมานะคะเอาของไปเก็บที่โต๊ะก่อนก็ได้ค่ะ วันนี้แม่ๆบางส่วนก็ไม่ได้มานะคะ ยังอยู่บ้านแม่ตะปูค่ะ ลูกก็คงจะทำภารกิจอยู่ยังไม่เสร็จไม่ทราบว่าวันนี้ จะมาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีประกวดร้องเพลงกับประกวด เทพธิดาดอย นี่อีกเจ้าหนึ่งค่ะ
เสื้อก็สวยทุกตัวนะ
มีย่ามไปเท่าไหร่อ่ะลูก เท่าไหร่นะ
200ค่ะ
200
มีตัว
อ๋อมีเสื้อตัวเดียวเหรอลูก
เหลือตัวเดียวค่ะแม่
อ๋อเหลือตัวเดียว
มีตัวเดียวนี่เหรอเสื้อ ใช่ค่ะแม่ ตัวเท่าไหร่อ่ะ
นี่ย่ามค่ะย่าม
เหลือตัวเดียวเอาเลย
200
เนื้อมันนิ่ม มันเป็น มันสวยนะ
มีหลายขนาด
เก๋ๆนะ เนาะ
ใช่ค่ะ
ข้ามกันเลยโอ้โหผ้า
สีฟ้าสวย
ย้อม
เป็นอะไรนะลูก
ย้อมธรรมชาติคือเอาอะไรเอาดิน
เออสีนี้หายากนะแม่ สีนี้สวยหายาก ตัวเล็กใส่ได้
ย้อมจากเปลือกไม้เปลือกอะไร
อ๋อเปลือกไม้เหรอคะอ๋อ
เป็นเปลือกไม้ย้อมธรรมชาติ
โอ้พอดีเลย
เสื้อมีอีกไหม
นี่มีสองชั้น
เออสวยสวยอ่ะ
เสื้อหมดค่ะแม่
เหลือตัวเดียวสุดท้าย
เอาเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวด้วย
พรุ่งนี้มีไหมลูกหรือว่าไม่มีไม่ได้ทอไว้มั้ง
พรุ่งนี้ยังมีอีกงานอีกวันนะ พวกแม่ก็ยังจะอยู่อีกวันหนึ่ง
พรุ่งนี้เอามาจะมาดูอ่ะ
ดึงใช่แม่ก็ดึงเนี่ยพุงออกแล้ว <laughs> โชว์ไลฟ์สด
อะไรสดด้วย
โชว์สะดือด้วยเหรอ
โชว์สะดือด้วย
ใช่แล้ว เสื้อสีเหลืองเรามีแล้ว
มาดูอีกนะพรุ่งนี้นะสีแดง
อ๋อมีย่าม
พี่ไม่เอาสีแดง
ผ้าถุงตัวเท่าไหร่นะลูก
สวยนะซื้อไปให้ลูกนะ
200เหมือนกัน
ย่ามใบเท่าไหร่ลูก กี้ซื้อย่ามไปด้วยแล้ว น่าจะได้นะซื้อย่ามไปแล้วอ่ะ
นี่เอาอะไรเนี่ย
ซื้อย่ามเหรอ ซื้อย่ามไปเท่าไหร่ยายมิ้ง อ๋อ
แมงมุมก็ซื้อ200
ช่วยซื้อเถอะช่วยกันซื้อเถอะ
ยาม200 บาท
ย่ามก็สวยอันแรกอ่ะแม่เล็ก สีฟ้าสวย แล้วแต่แม่
ใบเท่าไหร่อ่ะ
ไป200ค่ะ
แดนอีสานบ้านเกิดเมืองน
เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าเวทีนะคะสักครู่หนึ่ง ช่วยกันอุดหนุนชาวบ้านค่ะ โอ้นานๆทีปีหนหนึ่ง3 ปีที่แล้วเป็นโควิดอะค่ะเขาก็เลยงดไป3 ปี พรุ่งนี้น่าจะคนเยอะค่ะพรุ่งนี้ มีคนมาดูน้องนันเยอะนะคะหาเอาเลยค่ะป้าแดงดาอีกไม่ต้องซื้อเผื่อนะคะขอบคุณค่ะ อ๋อตรงนู้นก็มีอีกนั่นน่ะใช่ไหมผ้าหรือเปล่ามองเห็นใช่ผ้าไหม
ผ้าค่ะผ้า
โอ้ตรงนู้นมีอีก ตรงนู้นมีอีกไหมเล็กค่ะ ร้านใหญ่อยู่นะ นู่นน่ะ แม่มีอีกนู่นร้านนู้นแหมชอบจังเลยเลย นู่นตรงนู้นค่ะ แม่พี่ทัศน์ พี่ทัศน์ ร้านนู้นมีพี่ทัศน์ร้านนู้นมี ไปไป ไปทั่ว เดินดีๆนะคะ แม่มันจะตามมานะ
บาปที่สร้างสูบยา
เยอะเลย
เข้ามา ย้ำใจ ย้ำเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคน
แต่มันอ๋อมันเสื้อธรรมดาป่ะ
นี้ ต้องอยากน้ำอยู่บ่เว้น
อ้าว ไม่มี
ใหญ่บ่เป็นจักที ลูกไทยบ้านเพิ่นดีแต่ลูกแม่ด
ร้านอื่นมีไหมลองเดิน
ี บ่เข้า
ไปเดินไปกัน
เวทีมวย
ไป
เป็นลูกผู้ชายแท้ๆ
ขึ้นเวทีมวยนะ พรุ่งนี้ก็มีเวทีมวยนะคะ
น้ำตา
ชาวกะเหรี่ยงเขาชอบเวทีมวยนะเขาชอบมวย
ตีวันนี้เหรอตีวันนี้แหละ
ตีพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ217 คนภาพเสียงเป็นยังไงบ้างคะ
แม่คงเป็นหนัก ลูกมันตัวพักที่ลืมดูแล บักโตปัญหา คนเดิมที่เป็นคนดี และเลยแม่ที่ตั้งใจลงเฮ็ดที่ออกมาแม่ก็ให้แม่เสี
อ๋อเป็นนี้เป็นเสื้อธรรมดาทั่วไปค่ะ ไป เดินไปทางนู้นกันค่ะ ไม่มีใช่ไหมคะ
ใครที่มีกางเกงมาตัวเดียวอ่ะ
ซื้อเลย
เยอะแยะไป
อะไรคะข้าวโพด เอาเลยค่ะ ข้าวโพดที่นี่หวานนะ เพราะว่าเป็นของที่นี่เขาต้มเองเขาปลูกเอง ไม่ อ๋อนี่ยังไม่ต้มเหรอลูกต้มยังคะต้มแล้ว
ต้มแล้ว
ซื้อไปสิแม่
เนี่ยที่ลูกนั้นซื้อไปกินโอ้ย
อะไรคืออะไร
แบบเนี้ย ข้าวป้างหวานนะคะ
อะไรนะคะ
ข้าวป้างหวานนะคะ
เขาเข้าอะไร
ไส้กรอก
อ๋อไส้กรอก
ลูกนั้นนะซื้อไปกิน
รู้ได้ไงว่าน้องมันซื้อ
เขากินให้ดู
เห็นเขาเหรอ
เขากินโชว์อ่ะ ที่ไปเที่ยววัดไหนอ่ะน้องนันซื้อกินโอ้ยอะไรอร่อย
อ๋อ
แต่เราไม่ชอบกิน ไม่เราไม่ชอบกิน
ที่ตั้งใจลบเพชรที่กบบาดแผลที่บอกให้แม่เสียใจ ขอสัญญา กับน้ำตาแม่ ว่าต่อไปนี้ลูกให้ตั้งใจ
ไม่นุ่มเลยแข็งเนี่ย
ที่ โต
ฮะ
เป็นคน
มาชกมวยเหรอ
แข็งแล้วก็ดุด
แข็งใช่ไหม
แล้วก็ดุดใจอ่ะ
มวยใบจากมั่งเนี่ย
ไม่เป็นพื้นเดียวกันก็ดุด
ฮะ นั่นน่ะเนี่ย
ที่ปิดตาไง
ต่อยแล้วมันสะดุดไหมเนี่ย
ปิดตาแล้วก็แบบได้ยิน
สะดุดล้ม
อ๋อ
เสียงตรงไหน
เลยอ่ะ
ปิดตาเหรอ
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ต่อยจริงหรือว่าปิดตาไม่ใช่หรอกปิดตายิ่งแย่เลย
เนี่ยแข็งอ่ะ
มวยใบจากก็แบบว่าเสียงใบจากตรงไหนมันก็จะต่อยกันไงมันก็ปิดตา
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เนี่ยเวทีมันไม่เรียบเหมือนมวยไทย
ไม่เรียบใช่
อันนี้ว่ามันเนื้อมันแข็งอ่ะ
เข้าชุดไง
ใส่เลย ใครชอบตัวไหนก็ไม่วางเลย
<laughs>
ชอบ
ใช่ หยิบแล้วต้องกอดเอาไว้แน่นๆ
ใช่
ปล่อยแล้วหาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเยอะ
ไม่ได้นะซื้อที่ไหนไม่ได้นะของ
ใช่ใช่
ซื้อย่ามด้วยค่ะแม่
ซื้อยามด้วยนะย่ามสีอะไรคะแม่
เนี่ยเข้าชุด
โอ้โห ย่ามเท่าไหร่คะ อ๋อจะ ไม่แพงหรอกค่ะ
ใส่ดีเลย์ไว้ใช่ไหมพี่
อุ้ย
ใส่ทุกอย่าง ผมดึงไปลงแล้วพี่
ไม่ละค่ะขอบคุณค่ะ ทานแล้วค่ะ ช่วยกันอุดหนุนชาวบ้านค่ะแม่3 ปีเพิ่งจะมีก็ชาวบ้านก็หวังจะได้รายได้จากเราเนี่ยค่ะจากแม่แม่เนี่ยค่ะ จากคนที่มาดู งานเนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าเวทีนะคะ
ปลื้มใจตั้งแล้วมาเจอแม่ห้างประจำเต็มตาว่าตอนนั้นอายุเอาไว้เราเป็นเกินเต้าท้องหน้าตาท่าทางกระเทแถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมก็ที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
ของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ใจกัน
จัดกันนะจับพิมพ์ใจของใครแล้วก็ดูกันขึ้นไปคงไล่แรงลานดาวไปละปันละบัวพันลายแม่ห้างมหาเสน่ห์ตามมาสาวสาวนักเรียนม
ยังเจ้ายังกับสาวๆนักเรียน
โอ้น้อไอ้ที่ต่อจอตักสาวแม่อ่างคนงามครับแม่เคยมีแฟนจากตามมันธรรมดาเลยเกินแล้วเคยนักเคยแบวเคยบอลก็พอ
ขอบคุณที่แชร์นะคะ
จากสามันก่อนกระดังได้น้อยน้องเอ๋ยไอ้วังเอ๋ยแม่อ่างคนไทย สบายใจได้แค่ได้ใจได้พูดได้คุยเว้าสวยๆ
ขอไม้หน่อยพี่ขอไม้หน่อย
เลยเนาะ
ขอไม้พี่
ต้องเป็นแม่ห้างกระบอกในห้างคือกระบอกประสบการณ์แล้วคงมา
ไม้นักร้องชาย
น้องก็เลยนิยม มันถูกตามสมแม่ห้างมันซาตาผมเราเป็นหนึ่งในล้านซะแล้วแก้วตาซึ่งมีหลักที่ผ่านมาว่าเป็นปัญหาใดๆเลย กับเคยโอ้สาวแม่ห้างน้ำไม่ดำสีดีลีเดินสมบางานหน้าที่และสิ่งที่ดีต้องการเพราะมันเคยถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะโดนใจมาแล้วคนละตามตามมันบอกว่าจากสามันก็ทางดังได้น้อยน้องดีอยากพวกทีวีกับแม่ห้าง อยากเลียอยากเลียอยากเลียน้องกูสร้างแม่ห้างไม่ชอบตาผมเราเป็นหนึ่งในล้านก็แล้วแก้วตาถึงมี
ที่ผ่านมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีปัญหายังเลย
กับเอ้ยโอวาสาวแม่ห้องน้ำไม่ดำปีนี้ลีเดอร์ส่งมางานนั่นพี่ละสิ่งที่ที่ต้องการเพราะก็คือถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะถึงเจาะถึงเจาะถึงเจาะเจาะเจาะโดนใจมาไล่คนลำบากสางมันบอกฟังจับตามันบอกทางจับได้น้อยน้องนี่อยากห่วงชีวิตกับแม่ห้าง
ประโคนนางฟ้าบ้านไทยค่ะ
มาแล้ว
ก็มีขายมาลัยด้วยค่ะ
เช็คทดสอบ T A A A ทดสอบทดสอบสวัสดีครับสวัสดีครับเช็คทดสอบทดสอบ2 3 4เช็คทดสอบทดสอบ โหลดเช็ค
คุณจำพรห้องน้ำไปไหนทางไหนคะเนี่ย อ๋อค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวไปห้องน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ